ตัวนี้ก็แนะนำว่าบวกครึ่งไซส์ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้า New Balance แบบซื้อเองใช้เองแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้เป็นคู่ที่ เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ ก็มีกูรูนะครับ ได้รีวิวไปแล้วแหละนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดใน แง่ของผู้ใช้งานนะครับ ผม หนัก 90 เนาะนะครับ ต้องพูดก่อนว่า ลักษณะประมาณไหนหนัก 90 นะครับ ก็ใส่นะครับเบอร์ 44 นะครับ แล้วก็ คู่นี้ ใช้เวลาการทดสอบในการใส่ ต่อเนื่องประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ คู่นี้ได้แก่ New Balance XC72 นะครับ ปกติผมใส่ New Balance เบอร์ 44 นะครับ 44 หรือ 10 US นะครับ 28 เซน แต่ตัวเนี้ย ผมเลือกมา 10.5 US เพราะว่าผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างเนาะมาดูกันเลย ในกล่องก็เป็นกล่องทั่วไปเลยนะครับ เหมือนรุ่นนี้เขาก็มองมา ว่าเขาจะมองให้เป็น รุ่นที่ขายทั่วไปนะครับ ถึงแม้จะเป็นการออกโมเดลใหม่ก็ตาม คู่นี้ราคาป้ายอยู่ที่ 4,290 นะครับ เท่ากับ 2002R นะฮะ แต่ว่า ผลการใส่เปรียบเทียบเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมก็มี 2002R อยู่ ด้วยแล้วนะครับ มาดูในกล่อง นี่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ที่เป็นพิเศษสำหรับกล่อง XC72 นะฮะ ก็มีแค่นี้เลย นะครับ ข้างในก็ ใส่ เป็นกล่องปกติ New Balance นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มลดราคาแล้ว แต่ไม่รู้ว่า ใน Super Sport เนี่ย ไซส์ที่เป็นที่นิยมเนี่ย มันยังจะเหลือมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าคู่นี้เนี่ย ผมก็ได้มาแบบ ต้องบอกว่าเล็งอยู่รอจังหวะอยู่พอสมควรนะครับมาว่ากันเลย อันนี้คือ XC72 รหัส AA1 นะครับ XC72 AA1 นะครับ 10.5 28.5 เซนนะครับ ผลิตเดือน 5 ปี 2021 นะครับ สำหรับตัว XC72 นะครับ เอาคร่าวๆเลยก็คือ เป็นรองเท้าที่ออกแบบ จาก รองเท้า 3 รุ่นเนาะ นะครับ จาก 375 จาก XC15 นะครับ แล้วก็ 620 นะครับ ดูจากอะไรนะครับ 375 ก็จะเป็นพื้นที่เป็นปุ่มๆนะครับ พื้นปุ่มๆเนี่ย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น XC15 นะครับ ส่วนช่วงท้าย ของตัว รัดส้นนะครับ หรือ heel counter เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น 620 นะครับ ลักษณะทั่วไปเนี่ย ถ้าดูผิวเผินเนี่ย ก็จะคล้ายๆ 327 นะครับ ทรงเดียวกันเลยนะครับ เริ่มมาดูกันตั้งแต่ตัว upper กันก่อนนะครับ upper ก็ตัวนี้รหัสนี้นะครับ ตัว upper ตัวรูร้อยเชือกนะครับ เป็นหนังกลับสีเทาเข้มนะครับ รูตรงเรียงกัน นะครับ เรียงกันเป็นเส้นตรง รูอยู่ตรงกลาง นะครับ ระหว่างแนวของตัวร้อยเชือกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรอยเย็บนะครับ เป็น มาจนถึงด้านในนะครับ ด้านเท้าด้านนอกนะครับ ด้านเท้าด้านนอกจะเป็น ตัวหนังกลับ นะครับ ตัวโลโก้ N เป็นตัว หนังกลับสีดำนะครับ สีเทาอ่อนนะครับ ส่วนพื้นหลังด้านในนะครับ จะเป็นวัสดุสะท้อนแสงนะครับ จับดูนี่มันเป็นตัว reflect อะฮะ เป็นตัว reflect นะครับ ยาว คือถ้าปิดไฟเนี่ย เราจะเห็นภาพชัดเจน หรือถ้าถ่ายเข้าไปเนี่ย ถ่ายแสงแฟลชก็จะสะท้อนหมดเลยจุดนี้นะครับ ด้าน toe box นะครับ ก็จะเป็นหนังกลับสีเทาอ่อนนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นหนังกลับสูงจนถึงตัว heel cup นะครับ heel cup นะฮะ ก็จะเป็นหนังกลับ ทับอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนหนังกลับแบบขนเรียบนะครับ อยู่ด้านในสีดำนะครับ ตัวโลโก้นะครับ ด้านนอกจะเป็นโลโก้หนังกลับนะครับ สีดำตัวด้านเท้าด้านในเป็นสีต้องบอกสีครีมนะครับ คู่นี้เป็นการเล่นสีนะครับ เป็นสีโทนสีเทานะครับ ได้แก่สีครีมออกเทาอ่อนนะครับ มาเทาเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เป็นเทาเข้มเลย แล้วก็มีมาสีดำคุมโทนนะครับ มาที่ด้านหน้า toe box นะครับ ถูกแบ่งกลางด้วยลักษณะเป็นผ้า คล้ายๆผ้าไนล่อนนะครับ สีขาวนะครับ แล้วมีแนวเส้น ตรงกลาง ยาวแบ่งครึ่งเพื่อให้เห็นภาพ ของการนำ จุดเด่นของ 327 และ XC15 มาอยู่คนละครึ่งเท้านะครับ คู่นี้ถูกออกแบบด้วยให้ตัว outsole นะครับ ขึ้นมาถึงด้านข้าง ของตัว toe box เลยนะครับ ก็จะเป็นคนละลายนะซ้ายกับขวานะครับ ต่อเนื่องจากพื้นตัว outsole ขึ้นมานะครับ midsole เป็น EVA ธรรมดาครับ ตัวนี้สองข้างนี้ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าจะแข็งนะ แต่พอใส่แล้วเนี่ย ผิดคาดคือรู้สึกสบายไม่ได้รู้สึกว่ามันดันนะครับ แต่ด้วยอาจจะเป็นที่เราซื้อ ขึ้นมาอีกครึ่งไซส์นะครับ ตามเทคนิคการเลือกไซส์ของคนหน้าเท้ากว้าง ก็คือต้องบวกไปแน่นอน ถ้ารองเท้าทรงนี้ต้องบวกอย่างน้อยครึ่งไซส์นะครับ มาดูที่ตัวลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าก็สไตล์ 70 เลยนะครับ ก็ออกมาช่วงนี้ปีนี้นี่มีสไตล์นี้ออกมา พร้อมๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ มี 327 237 อย่างนี้ครั้งทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นไนลอน ด้านในก็เป็นผ้าตะข่ายบาง แล้วก็มีฟองน้ำ นะครับ ส่วน insole ก็สกรีนนะครับ XC72 แค่นั้นเอง แล้วก็เป็นแบบธรรมดานะครับ เป็นโฟมธรรมดา ให้ความนิ่มระดับหนึ่งเลยนะครับ ความนิ่มระดับหนึ่ง นะฮะ หลังจากที่ เอาไป ใช้นะครับ ได้ทดลอง ใส่นะครับ ผม ก็มีทั้งจุดที่ ชอบแล้วก็จุดที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคนะครับ จุดที่ชอบเลยก็คือตัว upper ทั้งหมดเนี่ยใส่สบาย ตัวด้านหนังด้านในเนี่ยก็นุ่มสบาย ใส่สบาย นะครับ ก็ผิดคาดตรงที่บอกว่า นึกว่าไอ้ตรงที่ด้านข้างของเอาตัวเอาโซที่ยาวขึ้นมาถึง upper เนี่ยมันจะดันมันจะแข็ง แต่ในความเป็นจริงแล้วมันนิ่มนะครับ นิ่มมากเลย นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใส่สบายกว่าตัว 237 นะครับ สบายกว่า 327 ด้วยซ้ำนะครับ ทั้งที่ midsole เป็น EVA เหมือนกันนะครับ ส่วนที่รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยโอเคนักนะครับ ก็คือ มันจะมีความรู้สึกดันที่ด้านใน ดันที่ด้านส้นเท้านะครับ ดันที่ด้านส้นเท้า ด้านในเนี่ยมันจะแข็งเลย มันเป็นหนังก็จริงแต่เป็นตัวรัดส้นเนี่ย ตัว ยางเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาใส่พอสมควร มันมีความรู้สึกมันดันนะครับ แล้วก็ ถ้าใส่ขับรถเนี่ยจะรู้สึกแปลกๆ เพราะตัวนี้มันจะดันพื้น แล้วก็เวลาถ้าใส่เดินในช่วงแรกจะแปลกๆนิดนึง คือมันจะ เด้งๆอ่ะ มันเหมือนเท้าไม่ถึงพื้นนะครับ ด้วยลักษณะของเอาโซมัน มิโซที่กว้างกว่าตัวรองเท้าออกมาเยอะนะฮะ ก็จะทำให้รู้สึกแปลกๆนะครับ ถ้าเทียบความสบายนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสบายกว่า 574 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเลือกไซส์แบบ บวกเพิ่มอีกครึ่งไซส์นะ อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อน ใส่สบายกว่า 574 5740 ใส่สบายกว่า 5740 นะครับ แต่ในราคา 4,290 บาทของราคาป้ายเนี่ยนะครับ ผมก็ยังยกให้ 2002R ใส่สบายกว่านะครับ ตอนนี้นาทีนี้เท่าที่ติดตาม คอมเมนต์ต่างๆจากหลายๆที่นะครับ 2002R เนี่ย ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับ หลายจุดหลายโพสต์หลายเพจหลายแห่งก็บอกว่าใส่สบาย อาจจะดีกว่า 992 ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เลยเดี๋ยวหยิบมาให้ดูว่านี่แหละ นี่คือตัว 2002R น่าจะเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้แหละของ New Balance นะ ผมคิดว่าด้วยราคาด้วยวัสดุนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ถ้าซื้อตัว 2002R ตรงไซส์ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้สำหรับคนหน้าเท้ากว้าง ผมหน้าเท้า 2E แต่ตัวนี้เป็นหน้าเท้า D ผมก็ใส่ได้ไม่เป็นไร เพราะด้านนี้ยืดค่อนข้างดี เพราะข้างบนเป็นเมสนะครับ เป็นผ้าตะข่าย แต่พอมาเป็นตัวนี้ ก็ยังแนะนำด้วยเทคนิคของการเลือกนะครับ ก็คือเนื่องจากมันเป็น หนังกลับไม่ได้มีเมสไม่มีผ้าตะข่าย ไม่มีตัวนิชด้วยก็คือเป็นตัวผ้าถักนะครับ มันไม่มีตัวให้ยืด เพราะฉะนั้นถ้าเจอรองเท้าสไตล์นี้แล้วทรงนี้ด้วยนะ บวกไปได้เลยนะครับ ครึ่งไซส์แล้วจะใส่สบายนะครับ ถึงแม้ทรงมันจะใกล้กันนะ แต่เนื่องจากว่าตัวนี้มันมีวัสดุที่ช่วยในการยืดมากกว่าตัว XC72 นะครับ มันก็เลยใส่ตรงไซส์ได้นะครับ ไม่ได้อึดอัดอะไรมากมาย ตัวนี้ก็แนะนำว่าบวกครึ่งไซส์ แต่ถามความสบายผมให้ตัวนี้ ภาพรวมตัวนี้ดีกว่า พอสมควรเลยในราคาป้ายที่เท่ากัน 4,290 นะครับ แต่ตัวนี้ ด้อยกว่านิดหน่อย XC72 ด้อยกว่านิดหน่อยไม่มากนะครับถ้าถือว่าใส่สบายแบบผิดคาดนะครับ จากรูปลักษณ์ที่เจอนึกว่าจะใส่แล้วแข็งไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือ การรีวิวจากผู้ใช้งานเองนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ